สวัสดีครับ โอ้ติดแล้วครับ ขอสัมภาษณ์หนะครับ
ตอนนี้คุณไม่ได้ซักว่าวใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มา ได้กี่ตัวแล้วครับวันนี้
โอ้เป็นเข่งครับ
เข่งคืออะไรครับ ไม่ใช่ปลาทูครับวันนี้เรามาตกปลาช่อนครับ วันนี้ใช้เหยื่อของอะไรครับ
อึ่งอ่างครับเขาใช้กบเราใช้อึ่งอ่างครับ
<laughs> เว้ย มาดูอีกคนครับโอ้โห เงาะน้อยครับ <laughs> สวัสดีครับ โชว์หน้าตาหน่อยครับโชว์หน้าตาหน่อยครับ
เงาะบ้าเลย
ใช้กบของอะไรครับโชว์ดิครับ
นี่ครับ
อยู่ไหนวะ กัดดีใช่ไหมครับตัวนี้
กัดดีครับตัวนี้ โดดดีด้วยครับ อันนี้มันเป็นคลองที่เชื่อมมาจากคลองที่เราตกนั่นแหละ ว่าให้บดินทร์มาเลาะกอผักบุ้ง ลูกปลากินไอ้เหี้ย เดี๋ยว
นี่ได้กี่ตัวแล้วครับ
ไม่ได้เลย
เหมือนกูเลยครับ เรื่องอาชีพตกปลาแล้วครับมาถ่ายวิดีโอแทน นะครับเราจะไปจากเงาะน้อยเราจะไปสัมภาษณ์เงาะใหญ่กันนะครับ เงาะใหญ่เงาะใหญ่ วันนี้ได้กี่ตัวแล้วครับ
ตัวเดียวครับ
ปลาหรือมะม่วงครับ
ได้น้อยกว่ากูครับ
เฮ้ยคนขางยาวครับ